เปิดตัวกันไปแล้วนะคะกับพรีเซนเตอร์คนแรกของ DR.J คุณหมากปริญ พร้อมส่งต่อรอยยิ้มที่สดใส โดยคุณหมากปริญถึงบ้านของคุณทุกๆการสั่งซื้อคุณหมากปริญจะเป็นคนส่งรอยยิ้มให้คุณถึงบ้านค่ะ รีบๆเก็บสะสมกันนะคะเป็น First Limited Edition รูปคุณหมากปริญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการให้ DR.J ดูแลรอยยิ้มคุณกันเหมือนเดิมนะคะ รายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพของช่องปากและฟันของคุณค่ะ พร้อมทำให้คุณนั้นมีรอยยิ้มที่ยั่งยืน แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณหมอเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์
ก็ ยังดีอยู่ค่ะเพราะว่าเราคิดืว่า
อ ม
ด้วยความที่เราเป็นหมอมั้งคะเราก็เลยยังดูแลสุขภาพแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ เรื่องความสะอาดก็มาที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะเรื่องการระมัดระวังอะไรต่างๆเนี่ยค่ะทำให้มัน่มี
ใช
social distance การไปไหนมาไหนก็ระวังตัวมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ลำบากกันทุกๆคนเลยนะคะแต่ว่าทีเนี้ยอยากจะขอเคล็ดลับการดูแลสุขภาพแล้วก็ช่องปากของคุณหมอค่ะให้สะอาดเหมือนแบบที่คุณหมอทำเนี่ยพอจะมีคำแนะนำไหมคะ
อย่างแรกค่ะ เราจะแปรงฟันเราก็ต้องมีอาวุธ เพราะว่าถ้าเราไม่มีอาวุธเราก็ทำความสะอาดฟันไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมีแปรงสีฟันที่เหมาะสมกับตัวเรา
อือหือ
ใช้คำว่านี้ที่เหมาะสมกับตัวเราค่ะเพราะแปรงสีฟันเนี่ยมันก็มีมากมายหลายชนิด
อือหือ่
แต อันนึงอะค่ะที่หมอคิดขึ้นมาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแปรงสีฟันที่ขออนุญาตโชว์นิดนึงนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ ขนแปรงรอบนอกเนี่ยค่ะ มันจะยาวกว่าข้างในนิดนึง
อือหือ
จริงๆเนี่ยค่ะความยาว3มิลลิเมตรที่ยาวกว่าข้างในเนี่ยค่ะ มันมีความหมายอยู่
ค่ะ
เพราะว่าฟันเราเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นแผง
อือหือ
แต่มันมีช่องว่างระหว่างฟันเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอาวุธที่เราใช้แปรงเนี่ยค่ะ มันก็ต้องซอกซอนเข้าไปได้ดี
อืม
ตัวที่ยาวมา3มิลตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาสามารถที่จะซอกเข้าไปในซอกฟันได้
อือหือ
ทำให้เศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟันเนี่ย
อืม
สามารถที่จะถูกทำความสะอาดออกไปได้ดีขึ้น
โอ้เห็นด้วยนะคะเนี่ยเพราะว่าจริงๆก็ลองใช้เองแล้วรู้สึกชอบมากเลยนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
เหมือน
น้องจีลองจับขนแปรงดูสิคะ
ใช่เนี่ยแบบ
ลองจับขนแปรงได้เลยค่ะ
อืมเนี่ยคือมันให้ความรู้สึกแบบว่านุ่มนะคะแต่ว่าแข็งแรงเรียวเล็กนะคะสามารถซอกซอนได้ถึงฟันจริงๆเลย
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าทำไมขนแปรงมันต้องนุ่มนิดนึงเพราะว่าฟันเนี่ยมันสึกได้
อืม
ฟันนี่เป็น
ค่ะ
organic tissue นะคะ
อือหือ
ถ้าแปรงแรงเกินไปเนี่ยค่ะมันก็จะสึก แต่ด้วยความที่ธรรมชาติสร้างสรรค์เรามาแล้วฟันชั้นนอกสุดเนี่ยค่ะมันจะเป็นชั้นที่เราอ่ะไม่มีเซลล์มารับความรู้สึก sensitive
อืม
มันก็เลยทำให้เราไม่เสียวฟันแต่ถ้าเราไปทำลายมันจนมันฟันสึก 2 มิลลิเมตรตัวที่อยู่ข้างในผิวนอกผิวข้างในเนี่ยค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกเสียวฟันเพราะฉะนั้นผิวฟันชั้นนอกของเราสำคัญเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
แปรงก็ไม่ควรที่จะเข้าไปทำลายผิวฟันชั้นนอกเพราะถ้าเกิดเข้าไปทำลายแล้วเนี่ยค่ะจะทำให้เรารู้สึกเสียวฟันได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาวุธที่ดีก็ต้องเป็นอาวุธที่ไม่กลับมาทำร้ายเราเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะก็แปรง Dr.J เนี่ยจริงๆใช้แล้วประทับใจมากเลย
ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆคนนะคะที่ประทับใจเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณหมอพอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ก็เพื่อนหลายคนนะคะที่ไปใช้แล้วเนี่ยจะบอกว่าชอบมากเลยรู้สึกว่าแปรงแล้วบางคนพูดว่ามันสะอาดแปรงแล้วรู้สึกว่าดีเข้าซอกถึงซอกได้ทุกซอกทุกมุม ก็ จะกลับมาหาเราอีกอะค่ะ
และนั่นก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะในการดูแลตัวเองแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับตัวเองนะคะก็ confirm จากคุณหมอจุไรภรณ์ทันตแพทย์ตัวจริงเลยนะคะยังไงก็ฝาก Dr.J ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยแล้วก็อย่าลืมซื้อติดบ้านเพื่อครอบครัวแล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ